สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะพี่โอมาพูดถึงเสื้อตัวหนึ่งค่ะ ที่น้องถามกันมามากนะคะ ก็คือเสื้อแมทริก้ากะโหลกไฟปี 2007 เห็นน้องถามเข้ามาว่าพี่โอซื้อเสื้อจากไหนขอเว็บไซต์หน่อย ไอเสื้อตัวนี้พี่โอจะบอกเลยนะ ส่วนใหญ่ไม่มีใครเขาบอกเอามาจากไหน แต่ฉันจะบอกเธอให้นะว่าเอามาจากบน eBay แล้วเป็นงานลิขสิทธิ์แท้นะทำตามที่พี่บอกเลย พิมพ์ ebay.com นะคะ แล้วก็ search คำว่า Metallica T-shirt 2007 เธอจะเอาเข้ามาเองก็ได้สั่งโดยตรงก็ได้ หรือว่าจะผ่านชิปปิ้งก็ได้นะคะ เดี๋ยวพี่โอบอกรายละเอียดให้นะ ส่วนใหญ่ร้านค้าที่เขาเอาเข้ามาไม่มีใครบอกเลยนะ เพราะว่ามันถือเป็นความลับทางธุรกิจ เธอพิมพ์เข้าไปนะ Metallica T-shirt 2007 มันก็จะขึ้นเสื้อปี 2007 ของ Metallica ให้ ทีเนี้ยปี 2007 อ่ะมันมีหลายลายค่ะ เดี๋ยวพี่โอจะบอกให้เวลาซื้อเสื้อบน eBay เนี่ย เราจะเลือกซื้อร้านค้าดูยังไงให้มันแบบไม่โดนโกงนะ อันนี้ไล่มาเลย Metallica ปี 2007 มันก็จะมีเสื้อให้หลายลาย เราสนใจลายไหนเราก็เลือกคลิกเข้าไปอันนั้น เดี๋ยวผมให้ดูช้าๆก่อน คือถ้าดูไม่ดีซื้อไม่เป็นนะมันมีโอกาสโดนโกงค่อนข้างสูง ก็คืออาจจะได้เสื้อปลอมหรือว่าเสื้อไม่ตรงสเปคอะสิ่งที่เราต้องการคือ Metallica กะโหลกไฟปี 2007 นะ มันก็คือเสื้อตัวแรกที่เรา search มาเจอนะ เดี๋ยวเราจะคลิกเข้าไปที่อันแรก เดี๋ยวพี่โอจะให้ดูก่อนว่าควรจะซื้อเสื้อตัวนี้ดีไหม เขาก็จะบอกรายละเอียดเลยว่าเป็น Metallica Flaming Skull ปี 2007 ราคา 841.36 บวกค่าขนส่งชิปปิ้งก็คือค่าขนส่งจากอเมริกามาไทย เขาก็จะเห็น US ดอลลาร์เนี่ย 24.99 ราคาเสื้อนะ ค่าขนส่ง 400 กว่าบาท รวมก็ประมาณ 1,300 ราคาพวกนี้ยังไม่รวมภาษีนะคะ ทีนี้มาเลือกไซส์ L กับ XL ที่น้องถามมาคือมันหมดจากสต็อกไปแล้ว มันหมดจากสต็อกไปแล้ว ดังนั้นจะเหลือแค่ไซส์ M ร้านนี้นะพี่บอกก่อนนี่ New without tag ก็คือเป็นเสื้อมือหนึ่งเลย ขายไปแล้ว 200 กว่าตัว น้องเห็นคำว่า New Official ไหม Official ก็คือแปลว่างานลิขสิทธิ์ กดเข้าไปตรงคำว่าตรง รายละเอียด เขาจะบอกไว้เลยว่าไซส์ M มีขนาดอกเท่าไหร่ ความยาวเท่าไหร่นะ พี่โอ๋จะให้ดูลายหน้าหลัง เขาก็จะลงรูปรายละเอียดหมด ข้างหลังแบบนี้ใช่ไหม เออ ใช่ ลงมาอีก เลื่อนลงมาเรื่อยๆ ราคา 1,300 นี่ยังไม่รวมภาษีนะ ถ้าน้องส่งมาจากอเมริกามาไทยนะคะ New Official ก็คือเป็นงานใหม่ลิขสิทธิ์แท้ ส่งมาจากเพนซิลเวเนียก็คืออเมริกา เขาก็จะเขียนเลย International ก็คือยังไม่รวมค่าภาษีนะ ถ้าอยู่ซื้อ ก็คือเธอต้องรับผิดชอบค่าภาษีเอง เขาไม่รับผิดชอบ ร้านนี้เป็นขึ้นเป็น Top Rated Seller นะคะ ก็คือ ขายค่อนข้างดี แล้วก็มีความน่าเชื่อถือสูง แล้วก็ดูคะแนน Positive Feedback เป็นแสนเลย Positive Feedback ก็คือคนเวลาที่เราจะซื้อเสื้อเขาตัวหนึ่งอ่ะ มันจะมีคะแนน 1 คะแนน เราสามารถให้คะแนนคนขายได้ 1 ครั้ง 1 แต้ม ดังนั้นร้านเนี้ยได้เป็นแสนแล้วก็คือความน่าเชื่อถือค่อนข้างสูง 99.7 นี่คือถือว่าค่อนข้างเยอะมากนะคะ ร้านนี้ซื้อได้นะ คือเสื้อเขามีเยอะมากอะค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าน้องอยากได้ตัวไหน งานเก่าขนาดไหน แต่ว่า งานพวกนี้มันต้องอาศัยความเร็วในการซื้อ โอเคนะ